สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้วันที่ 26 มกราคม 2569 นะคะ วันนี้แอดมินมีตำลาวครกแตกนะคะ มาแบ่งปันมาฝากท่านผู้ชมเหมือนเดิมนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ วันนี้นะคะตำลาวครกแตกนะคะท่านผู้ชม สองทุ่มครึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลุ้นพร้อมๆกันนะคะ บ้านใครอากาศหนาวบ้างคะหนาวอีกรอบแล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะอากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลสุขภาพด้วยนะคะ บ้านแอดนะคะกำลังดีเลยค่ะ กลางคืนนะคะ ไม่ต้องเปิดแอร์ไม่ต้องเปิดพัดลมนะคะ อากาศเย็นสบายเลยค่ะ หนาวเลยแหละเนาะกลางคืนนะคะ ส่วนกลางวันก็เหมือนเดิมนะคะ แดดร้อนมากเลยนะคะ วันนี้นะคะ แนวทางที่เรามาแบ่งปันนะคะท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะ มีไม่เยอะนะคะ ดูให้จบคลิปนะคะ แอดเชื่อว่ามีโชคแน่นอนนะคะ แอดอยากจะเอามาแบ่งปันนะคะตำลาวนะคะ ท่านผู้ชมคะวันศุกร์ที่ผ่านมาใครโชคดีบ้างคะวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ 8401 นะคะท่านผู้ชมเนาะ8401 นะคะ แตก 2 ตัวนะคะท่านผู้ชม 8448 นะคะแอดขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ส่วนใครที่ผิดหวังไม่ต้องเสียใจนะคะ เดี๋ยวเรามาตามกันต่อในคลิปนี้ได้เลยนะคะ ดูให้จบคลิปนะคะ แอดเชื่อว่ามีโชคแน่นอนนะคะ ในคลิปนี้นะคะ แอดมี 3 ตัวเน้น 2 ตัวเน้น 3 ตัวรอง 2 ตัวรอง แล้วก็ 4 ตัวให้นะคะ แอดวินให้เรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชม อยู่ใน 5 ตัวที่แอดให้ไปนะคะ ถ้ามาไม่หลุดแน่นอนนะคะ ถ้ามาอยู่ใน 5 ตัวที่แอดให้ไปนะคะ แอดวินให้แล้วนะคะท่านผู้ชมทั้ง 2 ตัว 3 ตัวนะคะ ไม่หลุดแน่นอนนะคะ ใครชอบก็จัดใครขัดก็ผ่านนะคะ ทางช่องก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะท่านผู้ชมแอดนะคะกัดลิ้นตัวเองนะคะท่านผู้ชมเนาะกินถั่วนะคะ เป็นแผลเลยนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ 47521 นะคะท่านผู้ชม 47521 นะคะ 5 ตัวนี้นะคะที่แอดให้ไปนี่แอดวินให้แล้วนะคะ ทั้ง 3 ตัวเน้น 2 ตัวเน้นแล้วก็ 4 ตัววินวินให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่หลุดแน่นอนนะคะ ใครชอบชุดไหนก็จัดไปได้เลยนะคะ ใครงบน้อยก็จัดชุดเน้นไปได้เลยนะคะท่านผู้ชมเนาะส่วนชุดรองนะคะ ใครชอบก็จัดไปได้เช่นกันนะคะ บางคนก็ชอบทั้งชุดเน้นชุดรองนะคะ บางคนบอกว่าจัดไปทั้งชุดเน้นชุดรองก็ไม่ขาดทุนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เข้าทุกงวดเลยนะคะ แต่ก็มีหลุดบ้างก็อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะคะท่านผู้ชมมีเข้ามีหลุดก็อยู่เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะแอดจะหาตัวเลขดีๆเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวรองกันนะคะท่านผู้ชมเนาะส่วนใครงบน้อยก็จัดชุดเน้นไปได้เลยนะคะ3ตัวเน้น2ตัวเน้นตามนี้เลยนะคะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราไปดูชุดรองกันนะคะว่ามีตัวไหนบ้าง 3 ตัวรอง 2 ตัวรองนะคะ ระวังเบิ้ลระวังหามเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชม แอดแปลงให้แล้วนะคะ ตามนี้เลยนะคะ 3 ตัวรอง 2 ตัวรอง ระวังเบิ้ลระวังหาม ใครชอบชุดไหนก็จัดไปได้เลยนะคะ มี FC บอกว่าจัดหมดก็ยังได้กำไรอยู่นะคะ แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะคะ แอดก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ใครที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดแล้วนะคะเนาะขอให้รวยๆเฮงๆปังๆมันๆทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ FC F ที่เป็นกำลังใจให้แอดเสมอมานะคะเนาะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าพูดผิดนะคะเนาะช่วงนี้นะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะท่านผู้ชมเนาะแอดอยากจะให้มีโชคมีลาภนะคะ วันนี้ไม่แน่นะคะ อาจจะแตก4ตัวก็ได้นะคะท่านผู้ชมเนาะลองดูนะคะ ใครชอบชุดไหนก็จัดไปได้เลยนะคะ ใครงบน้อยจัดชุดเน้นไปได้เลยนะคะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็มีแนวทางตำลาวนะคะ มาแบ่งปันมาฝากท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะคะแอดขออวยพรให้ FC ของทิพย์นาคานะคะ มีโชคมีลาภมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะรวยๆเฮงๆปังๆมันๆทุกคนเลยนะคะ ขอให้โชคดีตลอดปีและก็ตลอดไปนะคะ ที่สำคัญนะคะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการนะคะ วันนี้ สองทุ่มครึ่งตีตั๋วให้ทันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปริมโขงนะคะ ไปลุ้นพร้อมๆกันนะคะท่านผู้ชมเนาะ อย่าลืมนะคะว่าเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ใครชอบก็จัดไปได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ